วัสดีจ้า วันนี้จะพามาชมจอมทัพ ไซส์แม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ มีต้นนี้มี3ใบนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารื้อดูน้องกัน พร้อมจะขึ้นเขียงได้หรือยังนะคะเพื่อนๆ เผื่อมีคนสนใจนะคะแม่บีก็จะ เอา แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไม่มีใคร รับน้องต่อแม่บีก็จะเอาไป ขยายพันธุ์ ผ่าหัวน้อง แต่คิดว่ามีหัวใหญ่ อยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือบอนสีจอมทัพนะคะ
อันนี้มันคือใบใหญ่แท้บี ไม่มันกวนอื่นธรรมดาได้บี ทั้งคนเลยคนเลยออก
นี่
สวัสดีจ้าพี่พรว่าจะพาดูกิ่ง
โอ้โห เพื่อนๆ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ นี่คือบอนสีจอมทัพไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่
เนี่ยต้นนี้เอาไหม
เขี้ยวออกมาเยอะมากนะคะ แล้วก็หัวน้องใหญ่มาก หัวใหญ่มากนะคะ ต้นนี้นะคะ จอมทัพต้นนี้แม่บีปล่อยที่ 6,500 นะคะ 6,500 บาทนะคะเพื่อนๆ ดูหัวแล้วก็ เขี้ยวนะคะ เขี้ยวออกมาเต็มเลยนะ
มีเนี่ย
เนี่ยเต็มเลย
มีใบใหญ่ๆ 4ใบ แล้วมันก็ขึ้นหน่อ
นี่นะคะ